สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับจ๊ะเอ๋นะครับผมฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับตัว Next Gen นะผมวันนี้เป็น Ranger XLT นะผมวันนี้ก็ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึง 2 สีนะผมก็จะเป็น สีขาวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกับสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับรถเพิ่งจะมาลงโชว์รูมใหม่ๆเลยได้ไม่กี่วันนะผมวันนี้เราก็ จับ แต่งนะผมก็โดยการเปลี่ยนกระจังหน้ากับตัว ล้อแม็กนะผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆคัน แล้วก็ตัว ออปชั่นภายนอกภายในนะครับผมสำหรับเจ้าตัว XLT 2022 เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ เราเริ่มเข้ามาดูตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะผมสำหรับตัวนี้นะผมอย่างที่บอกนะผมเป็นตัว Next Gen 2022 นะผม ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว ไฟหน้ากระจังหน้านะผม ตัวนี้นะผมทาง Ford ได้ทำการ เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะผมในตัว Next Gen 2022 นี้นะผม ก็เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลย ไฟหน้าเนี่ยจะใส่ให้เป็นไฟหน้า แบบ LED นะผมแล้วก็แบบสไตล์อเมริกันนะผมตัวนี้ ก็จะมี ไฟ daytime นะผมตรงนี้นะครับเป็นรูปตัว C เห็นไหมครับ แบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยกระจังด้านหน้าเนี่ยเราก็ได้ทำการถอดของเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นแบบ FORD นะครับผมซึ่งเป็น เหมือนของ ตัว เมืองนอกนะครับผมตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ ตัดสีนะครับผมตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะผมตัวชุดแต่งเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วย ไฟจิ๋วนะผม3ดวงแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็พิเศษนิดนึงนะครับผม สำหรับตัวXLT เนี่ยก็ลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันได้นะผมไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าหรือว่า อุปกรณ์ safety ต่างๆนะผม ถ้าลูกค้าสนใจเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี่ย ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิเศษเลยนะผมสำหรับตัว Next Gen Ranger 2022 นะผมก็คือ ไฟตัดหมอกเนี่ย จะเลี้ยวตามนะผมเวลาตาม ตอนที่เราเลี้ยวเนี่ยไฟตัดหมอกจะติดตามนะผมตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะผมตัวนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพา ชมรอบๆตัวรถนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ภายในว่ามันมีออปชันอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะผมสำหรับตัว XLT 2022 นะผมแล้วก็เดี๋ยว จะมาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องนะผมที่ทาง Ford ได้ทำการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะผมลองตามมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ล้อเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะผมใส่เป็นล้อขนาดขอบ 20 ตัวนี้ก็ใส่เป็น ยาง 265 55 นะครับผมนี่ตัวนี้ไม่ต้องยกสูงนะครับเห็นไหมครับ นี่ รอเลย นี่ดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยทั้งสองข้างจะมีตัวบันไดให้เหยียบขึ้นกระบะหลังนะครับตัวนี้ ที่ตัว 2022 เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ตัว ขอบ ของตัวกระบะมาให้นะผมกันรอยตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ ยังมีตัว รูนะผมเนี่ยตัวนี้ตรงนี้จะเป็น รูน็อตนะผมที่ไว้สำหรับเผื่อลูกค้า ท่านใดนะผมที่ต้องการจะใส่ roll bar ด้านหลังนะ ตัวนี้นะครับผมนี่ ก็ถือว่า จัดมาให้แบบว่าเพียบพร้อมเลยสำหรับตัว Next Gen Ranger 2022 นะครับผม ตัว body เนี่ยก็ดูใหญ่ขึ้นนะผมแล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยทำการเซ็ตมาใหม่ ผม ทั้งโช้คนะผมโช้คก็จะเป็นโช้คไขว้แล้วก็อยู่นอกแชสซีด้วยนะครับผม ตัว ด้านท้ายกระบะเนี่ย ก็เห็นไหมครับก็ออกแบบมาใหม่ตัวนี้ก็จะมี กล้องถอยให้นะผมเพิ่มเติม นะครับผมจาก ตัวปี 2021 ที่ไม่มีนะผม ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะผมนี่เห็นไหมครับ รูปโฉมใหม่นะครับผมแล้วก็ตัว ฝา ปิดกระบะท้ายเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะมีเหมือนสปอยเลอร์ยื่นขึ้นมานะครับผมหลังจากที่ลูกค้าบอกว่าชอบในแนวแต่ง ตัวนี้แล้วก็จะมีไฟเบรก ดวงที่ 3 เพิ่มเติมให้ตรงกลางเห็นไหมครับนี่ แบบนี้เลย แล้วเปิดออกมานะครับตัวนี้ ตัว ฝาครอบกระบะท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ เผื่อสำหรับลูกค้าที่เป็นช่างรับเหมาหรือว่าต้องการ ใช้ วัดนะผมก็สามารถทำได้เห็นไหมครับตัวนี้ นี่ถือว่า ดีมากเลยนะครับสำหรับตัว Next Gen Ranger ตัวนี้ นี่ดูรอบๆตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวเสาอากาศด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบครีบฉลาม ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถจะ ใส่เสาก็ได้หรือจะถอดเสาก็ได้นะผมก็จะดูสวยงามนะผมนี่ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ด้านในตัวรถอีกทีนะครับผมสำหรับตัวอุปกรณ์ ที่อยู่ภายในรถที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะผมจากตัว 2021 นะผมตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันอีกสักนิดนะครับ นี่เปิดเข้ามาก็นี่นะครับผมอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับตัวนี้ รูปโฉมของตัวด้านข้างประตูก็จะเปลี่ยนไปนะผมตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว ปรับกระจกนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวมือเปิดนะผมที่ทาง Ford ได้ทำการ พัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัว สวิตช์ ไฟหน้านะผมแล้วก็ตัวคอนโซลหน้านะครับนี่ รวมไปถึงตัว เบาะนะครับผมตัวนี้ด้วยนะครับนี่ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ตัว XLT เนี่ยในโฉมใหม่ 2022 เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัว Push Start มาแล้วนะครับผมตัวนี้ นี่ไม่ต้องใช้กุญแจหมุนแล้วตัวนี้ก็ใช้กดเอานะครับผม สำหรับตัว หน้าจอนะครับผมหน้าจอฝั่งคนขับเนี่ย ก็จะเป็นนี่เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับแล้วก็จะแสดง ฟังก์ชันต่างๆของการทำงานในตัวรถนะครับผมแล้วก็นอกรถนะครับผมตัวนี้ พร้อมกันนี้ก็ยังมีตัว จอ Android แบบแนวตั้งนะครับผมขนาดหน้าปัดเนี่ย 10 นิ้วครับผม ซึ่งจะมี ฟังก์ชันต่างๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น ตัว เปิดปิดแอร์นะผมตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสมาหมดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากนะผมสำหรับตัว XLT 2022 แล้วก็ ที่สำคัญนะผมตัวนี้ก็จะมีตัว Wireless Charge นะผมตัวเป็นที่ชาร์จไร้สายนะผม มาให้เลยเห็นไหมครับตัวนี้ นี่นะครับผม แล้วก็ยังมี โหมดการขับขี่ด้วยกันถึง 4 โหมดนะผมของตัว XLT ตัวนี้นะครับ นี่แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะผมสำหรับตัว XLT เนี่ยก็ ยังมี ตัว ช่อง เสียบนี่นะครับผมเห็นไหมครับ ต่อสาย USB เห็นไหมครับตรง กระจกมองหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานนะครับตัวนี้ สำหรับเบาะคู่หน้านะครับผมตัวนี้ก็สามารถ เอนเรียบได้เลยนะผมตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ ก็ สามารถ ทำเป็นห้องนอนได้เลยนะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็ จะสะดวกสบายขึ้นนะผมสำหรับท่านที่ ชอบเดินทางไกลใช้รถบ่อยๆนะผมก็นอนในรถแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยก็จะมี ตัว Airbag ถึง 6 ใบด้วยกันเลยนะครับผมตัวนี้เพิ่มความระบบความปลอดภัย ขึ้นมาเยอะมากเลยนะผมสำหรับตัว XLT 2022 ตัวนี้นะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะผมตัวนี้ก็ยังมีระบบ แอป ระบบแอปพลิเคชันนะผมเป็นของ Ford นะผมก็คือระบบ แอป Ford Pass นะผมตัวนี้ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ ตัว Sync ของรถนะครับผมตัวนี้ Sync 4นะครับผมตัวนี้ก็สามารถสั่งงาน นะครับผม สั่งงานจากโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น สตาร์ทรถ หรือว่าดับรถนะผมตัวนี้ก็ สามารถทำได้ในรุ่นเกียร์ออโต้นะครับผมเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะผมไม่ว่าจะเป็นตัว ล็อกรถหรือปลดล็อกนะผมแล้วก็ตัวการตั้งค่าอื่นๆนะผมก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ในโทรศัพท์มือถือเช่นกันทุกรุ่นสำหรับของ ตัว Ford Next Gen 2022 นี้นะครับผม ก็รวมๆเลยถือว่าสำหรับตัว Next Gen 2022 เนี่ยออกแบบมา ได้คุ้มค่ามากเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านการใช้งานหรือว่าจะเป็นรูปโฉมหรือว่าจะเป็นความปลอดภัยนะผมตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่า กับการรอคอยสำหรับสาวกของ Ford นะครับผม ก็ถ้ายังไงแล้วลูกค้านะผมท่านใดนะผมที่สนใจนะผมก็ สามารถ ทัก เข้ามาได้ทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมรู้ว่าจะเป็นทางเพจหรือ จะเป็นทางเบอร์โทรนะผมสามารถติดต่อได้นะครับผมที่เบอร์ 0984188087 นะผมตัวนี้ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญหรือว่า ในส่วนของ ตัว ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Ford นะผมก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะผม ถ้ายังไงก็ ฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว XLT 2022 ตัว Next Gen นี้นะผมแล้วเดี๋ยว ไว้รอดูคลิปต่อไปนะผมว่าผมจะมี ตัวรถรุ่นไหนมารีวิวนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชม ก็คอยกดติดตามไว้นะผมแล้วเดี๋ยวจะได้เจอกับตัว Next Gen ในรุ่นต่อๆไปนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ